สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะคะ คือทำไมการเมืองไทยถึงยังเอ่อดูเหมือนไม่ค่อยนิ่งสักที ทั้งๆที่เราเป็นประเทศแรก ๆ ในแถบนี้เลยนะ ที่เริ่มใช้ระบอบประชาธิปไตยตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดห้า
ครับ เกือบร้อยปีแล้วนะครับ แต่ก็อย่างที่เราเห็นกัน มันมีมีความผันผวน มีวงจรเกิดขึ้นซ้ำ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกัน โดยอ้างอิงจากบทความวิจัยเรื่อง การวิเคราะห์และการพินิจสาเหตุของความไร้เสถียรภาพในกระบวนการประชาธิปไตยในประเทศไทย อยากจะชวนคุยกันว่างานวิจัยชิ้นนี้เขามองรากของปัญหานี้ยังไงบ้างคะ
ๆ ครับ บทความนี้เขาก็เริ่มย้อนไปดูตั้งแต่จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือปี สองสี่เจ็ดห้า ที่คณะราษฎรเข้ามาเปลี่ยนแปลงการปกครองหวังจะวางรากฐานประชาธิปไตย
แต่เส้นทางมันก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่หวังนะคะ มีเหตุการณ์ใหญ่ ๆ เกิดขึ้นตลอด อย่าง สิบสี่ ตุลา สิบหก
ครับ แล้วก็มีการกลับมาของทหารปี ยี่สิบ รัฐประหาร สี่สิบสาม พฤษภา สามสิบห้า
แม้จะมีช่วงรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ที่หลายคนมีความหวัง
แต่สุดท้ายก็มีรัฐประหาร สี่สิบเก้า อีก แล้วก็มีความขัดแย้งสีเสื้อตามมา มันมันเหมือนเป็นลูปจริง ๆ ครับ
ตอนแม่วิจัยนี้เขามองว่าอะไรคือสาเหตุหลัก ๆ ของวงจรนี้คะ
เขาชี้ไปหลายปัจจัยที่มันเกี่ยวกันอยู่นะครับ ปัจจัยแรกที่ที่ใหญ่มากก็คือบทบาทของกองทัพ
กองทัพ
ครับ คือแม้จุดเริ่มต้น สองสี่เจ็ดห้า ทหารส่วนหนึ่งจะร่วมเปลี่ยนแปลง แต่ต่อมากองทัพกลายเป็นผู้เล่นสำคัญในสนามการเมือง มีรัฐประหารบ่อยครั้งเอ่อเข้ามามีบทบาททางเศรษฐกิจ คุมสื่อหรือธุรกิจด้วยซ้ำ
หมายความว่าไม่ใช่แค่เรื่องรัฐประหาร แต่เป็นการเข้ามาแทรกแซงในหลาย ๆ มิติ
ใช่ครับ บทความมองว่ากองทัพบางทีก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือ หรือบางทีก็เข้ามาเองทำให้ขาดความเป็นกลาง ไม่ได้เป็นฐานอาชีพในความหมายของประชาธิปไตยเต็มที่นัก
อืม ก็น่าสนใจค่ะ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ นอกจากเรื่องกองทัพ
มีครับ ปัจจัยที่ สอง ที่บทความพูดถึงคือความอ่อนแอของระบบพรรคการเมืองเอง
อ่อนแอยังไงคะ
คือพรรคการเมืองไทยมีเยอะมาก ส่วนใหญ่เอ่ออาจจะยังเป็นพรรคที่อิงกับภูมิภาคหรือตัวบุคคลมากกว่าอุดมการณ์ที่ชัดเจนเข้มแข็ง
อ๋อค่ะ ทำให้การตั้งพรรคยุบพรรคมันดูง่าย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับ ผลก็คือเรามักจะได้รัฐบาลผสมที่อาจจะไม่ค่อยมีเสถียรภาพนัก เพราะต้องคอยเออแบ่งปันผลประโยชน์กัน หรือบางทีก็ขัดแย้งกันเองภายใน
เข้าใจค่ะ มีเรื่องกองทัพ มีเรื่องพรรคการเมือง แล้วเรื่องประชาชนล่ะคะ เกี่ยวข้องไหม
เกี่ยวมากครับ อันนี้เป็นปัจจัยที่ สาม ที่บทความเน้นเลย คือเรื่องการพัฒนาของประชาสังคม กับระดับ political literacy ของประชาชนโดยรวม
Political literacy ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าคืออะไร
มันคือความรู้ความเข้าใจเรื่องการเมืองจริงๆอะครับ ไม่ใช่แค่รู้ว่าใครเป็นใคร แต่คือต้องมีทักษะวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร เข้าใจว่านโยบายมันกระทบเรายังไง มีทัศนคติที่เปิดกว้าง รับฟังความเห็นต่างได้
อืม เหมือนเป็นภูมิคุ้มกันทางการเมือง
ประมาณนั้นครับ บทความมองว่าพอประชาชนจำนวนมากยังขาดตรงนี้ หรือยังมีความเหลื่อมล้ำเรื่องความเข้าใจระหว่างเมืองกับชนบทอยู่ มันก็ง่ายที่จะถูกชักจูง หรือถูกปลุกปั่นด้วยประเด็นต่างๆ โดยเฉพาะความขัดแย้งทางชนชั้น
ฟังดูเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างและวัฒนธรรมเลยนะคะ แล้วปัจจัยสุดท้ายคืออะไรคะ
ปัจจัยสุดท้ายที่บทความชี้คือปัญหาเรื่องหลักนิติธรรมครับ
หลักนิติธรรม
ครับ คือการที่กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์ ใช้บังคับอย่างเท่าเทียมเป็นธรรม ไม่ใช่เป็นเครื่องมือทางการเมือง แต่บทความมองว่าการที่เราแก้รัฐธรรมนูญกันบ่อยๆ โดยเฉพาะหลังรัฐประหาร มันทำให้หลักนี้มันอ่อนแอลง
เหมือนกฎหมายกลายเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่กติกาที่ทุกคนยึดถือร่วมกันจริง ๆ
ใช่ครับ แล้วบางทีการเคลื่อนไหวประท้วงก็อาจจะเน้นใช้สิทธิ โดยเอ่อเอ่ออาจจะกระทบกฎหมายหรือประโยชน์ส่วนรวมไปบ้าง ซึ่งมันก็ยิ่งเพิ่มความไม่แน่นอนเข้าไปอีก
พอเห็นภาพรวมสาเหตุทั้ง สี่ ด้านแล้ว ทั้งกองทัพ พรรคการเมือง ประชาสังคม political literacy และหลักนิติธรรม แล้วในงานวิจัยเขามีข้อเสนอแนะทางออกไหมคะ
มีครับ ข้อเสนอหลักๆ อย่างแรกเลยคือ เขามองว่าอาจจะต้องเน้นพัฒนาเศรษฐกิจสังคมให้มันมั่นคงก่อน เพราะความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การศึกษาที่ดีมันเป็นฐานสำคัญของประชาธิปไตยที่ยั่งยืน อันนี้อิงแนวคิดของลิปเซตหรือฮันติงตัน
สร้างฐานให้แข็งแรงก่อนว่างั้นเถอะนะคะ
มีความรู้ความเข้าใจ มีวัฒนธรรมประชาธิปไตยที่ถูกต้อง จะได้มีส่วนร่วมอย่างมีเหตุผล ไม่ตกเป็นเครื่องมือง่าย
มีข้อเสนอไหนที่ดู เอ่อ ท้าทายหรือน่าถกเถียงเป็นพิเศษไหมคะ
ๆ มีครับ อันนี้น่าสนใจ ผู้เขียนบทความเขาเสนอว่า ในบริบทไทยที่ความไร้เสถียรภาพมันฝังรากลึก บางทีเอ่อในช่วงเปลี่ยนผ่านอาจจะต้องพิจารณารูปแบบที่เน้นสร้างเสถียรภาพขึ้นมาก่อน
เสถียรภาพก่อนประชาธิปไตยเต็มใบเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ อาจจะหมายถึงการปรับระบบเลือกตั้ง หรือระบบพรรคให้เกิดรัฐบาลที่เข้มแข็งขึ้นก่อน ก่อนจะค่อยๆ ขยับไปสู่ประชาธิปไตยเต็มรูปแบบในระยะยาว เขาเรียนว่าต้องดูบริบทไทยเป็นหลัก ไม่จำเป็นต้องเหมือนตะวันตกเป๊ะ
อืมก็เป็นมุมมองที่ต้องคิดต่อจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วงานวิจัยนี้มองว่าความไร้เสถียรภาพการเมืองไทยมันซับซ้อนเกี่ยวพันกันทั้งบทบาทกองทัพ ความอ่อนแอของพรรค การพัฒนาประชาสังคม political literacy และหลักนิติธรรม
ๆ ถูกต้องครับ มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง วัฒนธรรม ที่แก้ไม่ง่ายเลย
ค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญให้เราคิดต่อนะคะว่า เมื่อปัญหามันผูกโยงกับโครงสร้างอำนาจ วัฒนธรรม ผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกันมานานขนาดนี้ อะไรคือจุดร่วมหรือฉันทามติ ที่สังคมไทยต้องสร้างให้ได้ก่อน แม้ว่าเราจะใช้ระบบการเมืองแบบไหนก็ตาม เพื่อให้มันนำมาสู่เสถียรภาพที่ยั่งยืนจริง ๆ ได้เสียทีอันนี้คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปนะคะ